ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับนี่การขูดกาวครับต่อไปนี้ ขูดกาวนะครับ กาวส่วนมากจะมาตกอยู่ที่ตัวแนนซะส่วนใหญ่นะฮะ กาวอย่างนี้ส่วนใหญ่ อันนี้ก็ ในแนนก็ใช้น้ำยาละลายกาวนะครับจะง่ายนะแล้วค่อยขูดออกนะครับส่วนตัวนี้นะครับก็จะมีน้อยนะครับ มีน้อยมากนะ เดี๋ยวเรามา ขูดกาว เก็บ ขอบนี้นะครับ คือ ต้องเก็บให้เกลี้ยงนะครับให้เรียบที่สุดนะฮะ อันนี้สำคัญนะครับ ถ้าเรา เก็บไม่เกลี้ยงนี้อาจจะมีปัญหานะในการวางกลับเข้าไปนะครับต้องเก็บ การขูดกาว บางท่านนะตามสะดวกคือ จะเอาตะกั่วมาแลกก่อน ก็ได้นะครับแล้วกาวก็จะออกไประดับหนึ่งหรือเราจะใช้ เคียวใช้คัตเตอร์ใช้ตัว แทง มาขูดออกก่อนก็ได้นะครับตามสะดวกนะครับแต่คือผมเห็นนะครับกาวมันน้อยนะครับมันไม่เยอะผมก็เลยใช้ ขูดออกก่อนนะครับ ตรงมุมนี้เอาออกให้หมดนะครับตรงมุมนี้ออกให้หมดเลย ผมไม่ได้ไปแทง จ่อนะครับ ไม่ได้จ่อ คือถ้าเกิดเราไปจ่อนี้ จะมีปัญหากับตัวอุปกรณ์อื่นๆนะครับต้องระวังพวกที่อยู่รอบๆข้างพวก LRC นะฮะ LRC ที่อยู่รอบข้างต้องระวังนะฮะ ถ้ามีกาวเยอะให้ใช้หัวแรงแล้วก็ ตะกั่วลงไปก่อนนะครับถ้าเกิดมีกาวเยอะอันนี้กาวมันน้อยนะครับผมก็เลยใช้วิธี ขูดออกเล็กน้อยนะไม่เยอะนะฮะ เพราะกาวส่วนใหญ่มันตกอยู่ที่ตัวแนน แล้วก็ดูรอบๆข้างที่เป็น LRC นะครับ มีตัวไหนที่มัน กระดุกกระดิกหรือเปล่านะครับ ถ้า ไม่งั้นเราต้อง วางเข้าไปใหม่นะครับ พวก LRC ที่รอบๆข้างนะสะกิดดูให้หมดนะฮะ ก็ใช้น้ำยาล้างออก ใช้น้ำยาล้างออกผมก็จะใช้ปาดลงข้างๆนะครับ ฝั่งเดียวนะครับ ไม่ได้ถูไปถูมานะครับ ปาดลง ฝั่งเดียว เอียงเอียงเล็กน้อยนะครับ เอียงแล้วก็ปาดลงเลย ตามสะดวกนะครับ นี่ก็จะมาดู ไม่ออกไม่หมดเล็กน้อยนะครับ ก็จะได้ขา สวยๆนะครับให้ออก มีตรงมุมนี้นิดนึงนะตรงมุมนี้นี่เป็นแบบนี้เห็นไหมครับนี่ อันนี้เป็น ต้องเคี่ยวล้างเอาให้หมดนะฮะ ล้างให้หมด ก็ให้ประมาณนี้นะครับ ก็จะไม่มี กาวน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็ค่อยใช้ตัว ตะกั่วนะครับ มาแลกนะครับแลกตะกั่ว ตะกั่วเหลวนะครับ 138 องศา มาแลกก่อนนะครับหรือจะเป็นตะกั่วเส้นได้หมดนะครับ เบาๆนะครับอย่าแรงนะฮะเอา วางน้ำหนักเบา เราไปแลกตะกั่วนะครับ พอแลกออกแล้วก็ปาดทิ้งเลยนะฮะตะกั่ว ปาดทิ้งไปเลย ไม่ต้องกลัวเปลืองนะครับตะกั่วนะครับ ใช้138องศานะไม่ต้องกลัวเปลืองนะครับใส่เข้าไปเลย ทาฟักเล็กน้อย น้ำหนักที่เราลงอย่าไปแรงนะฮะ เบาที่สุด คือการแลกตะกั่วนี้จะทำให้ตะกั่วนี่เงานะครับตะกั่วไม่ดีมันจะไม่เงานะครับมันจะด้านนะฮะ ถ้ามันด้านเวลาเราไปวางมันจะไม่ค่อยติดกับ IC ที่เราวางนะฮะอันนี้สำคัญนะฮะสำคัญมากนะฮะ เราต้องทำให้ขาตะกั่วเงาทุกขา นี่คือตะกั่วเงาทุกขานะครับ ต้องทำแบบนี้นะครับ จากนั้นก็เก็บตะกั่วนะครับเก็บตะกั่ว ให้ลวดซับดูดเข้าไปนะ ผมไม่ได้ใช้ความแรงเยอะนะฮะ นี่มัน ก็ให้มันดูดเข้าไปนะครับดูดเข้าไปเหมือนเดิม ลวดซับไม่ดีมันไม่ดูดตะกั่วนะครับอันนี้สำคัญนะฮะอย่าไปจ่อเยอะนะครับกับ ถ้าลวดซับไม่ดีมันไม่ค่อยดูดตะกั่วนะครับอันนี้สำคัญนะ สำคัญ ต้องให้ลวดซับดีๆนะฮะมันจะดูดตะกั่ว อย่าไปจ่อตัวบอร์ดเยอะนะครับ ประมาณนี้นะฮะ มันก็จะดูดตะกั่วเข้าไประดับหนึ่งนะทีนี้มันก็จะเรียบ แล้วก็จะเงานะฮะ ปัดออกด้านเดียวนะครับด้านเดียว ตะกั่วฟัก นะครับ เอาดีๆหน่อยนะครับ ถ้าไม่ดีก็ต้องใช้ มันแก้งานลำบากนะครับ ให้ นะฮะ ให้เรียบทุกๆขาแล้วก็เงานะครับ เรียบแล้วเงาทุกๆขานะครับ แบบนี้นะครับ ไอ้ที่เป็นเส้นๆเป็นลาย อันนี้ขาดไม่ได้นะครับถ้าขาดต้องมาต่อนะสำคัญที่สุดนะฮะอันนี้สำคัญนะฮะ ก็ให้เก็บให้ประมาณนี้นะครับเก็บ แล้วก็จะเหลือเอาตัวแนนไป แช่น้ำยาก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาบอลขานะครับอันนี้เป็นการเก็บกาวนะครับสำหรับมือใหม่เท่านั้นนะครับ มันมีหลายวิธีในการเก็บกาวนะครับถ้าเกิดว่ากาวเยอะในตัวบอร์ดนะครับให้เรามาแล่ตะกั่วก่อนนะครับแล่ตะกั่ว แล้วค่อยขูดกาวนะครับแต่นี่คือผมเห็นกาวมันน้อยนะครับกาวในบอร์ดมันน้อยผมยังไม่แลกผมก็ขูดกาวออกก่อนขอบๆนะครับ แล้วค่อยมาแลกทีหลังนะครับ มีหลายวิธีเนาะ อันนี้เป็นมือใหม่นะครับเซียนนี่เปิดผ่านได้เลยนะครับขอบคุณครับ